วันนั้นนะคะโมริโอะก็เดินทางไปที่บ้านของภรรยาเก่า พร้อมกับกระเป๋าที่เต็มไปด้วยมีดทำครัวหลายเล่ม เพราะการไปบ้านภรรยาเก่าครั้งนี้ เขาตั้งใจที่จะไปจบชีวิตตัวเอง พร้อมลากครอบครัวของเขาไปด้วย พอโมริโอะไปถึง พวกเขาก็นั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน หัวเราะพูดคุยกันปกติ โมริโอะเองก็นั่งเงียบๆ พอตกเย็นคืนนั้นนะคะ ทุกคนก็เข้านอน ยกเว้นโมริโอะกับลูกชายคนโตของเขา พวกเขานั่งดื่มนั่งคุยกันจนถึงสว่าง และในเวลาหกโมงเช้าโมริโอะได้ดึงมีดยาว หก นิ้วมาจากกระเป๋าเขา แล้วแทงซ้ำๆไปที่หัวของลูกชายเขา โชคดีนะคะที่ลูกชายเขาสู้กลับได้ และขอความช่วยเหลือทัน พอตำรวจมาถึงนะคะ ทั้งพ่อและลูกเต็มไปด้วยเลือด ทั้งสองคนถูกพาส่งโรงพยาบาลทันที และโชคดีที่ลูกชายของเขารอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ได้ ศาลตัดสินให้โมริโอะจำคุกเพียงแค่ ห้า ปีสำหรับการพยายามฆ่าลูกชายตัวเอง เหมือนศาลมองว่าเขาทำผิดโดยไม่มีสติสัมปชัญญะจากอาการป่วยทางจิต จึงลดโทษให้เหลือแค่ ห้า ปี ต่อมาในปี สองพันสิบหก โมริโอะก็ได้ออกจากคุกค่ะ เขาไม่มีใครเหลือแล้วจริงๆ ไม่มีครอบครัว ไม่มีเพื่อน ไม่มีเงินในบัญชี แล้วก็ไม่มีที่ไหนอยากรับเขาเข้าทำงาน เพราะมีประวัติอาชญากรรม และตอนนั้นสุขภาพจิตของเขาก็เริ่มดิ่งลงเหว ถึงตอนนี้นะคะ สิ่งที่เรารู้แน่ๆคือโมริโอะเคยไปคลินิกนี้บ่อยมาก รวมๆแล้วเกือบ หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้ง เขาได้เริ่มรักษาอาการนอนไม่หลับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด คืนก่อนเกิดเหตุนะคะ กล้องวงจรปิดที่คลินิกก็จับได้ว่ามีคนพยายามงัดประตูทางหนีไฟ และพยายามเอาเทปไปปิดประตูไม่ให้เปิดได้ ซึ่งคนคนนั้นก็คือโมริโอะนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็กลับบ้านไปเช็คของรอบสุดท้าย เขาเขียนใน list ในโทรศัพท์ว่าเช็คว่าไฟแช็กใช้ได้ และอย่าลืมพกมีด เรียกได้ว่าเขามีความตั้งใจเตรียมการแผนนี้สุดๆค่ะ เช้าวันศุกร์ที่เกิดเหตุนะคะ กล้องวงจรปิดก็จับภาพโมริโอะขี่จักรยานไปที่คลินิก ในตะกร้าจักรยานก็มีถุงกระดาษสองใบ ซึ่งก็เป็นแกลลอนน้ำมันที่เขาใช้ก่อเหตุค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะ พวกเขาก็พบผู้ประสบภัยกอดกันแน่นอยู่ด้านในสุดของคลินิก ทุกคนหมดสติจากการขาดอากาศหายใจ และพิษจากการสูดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ พวกเขารีบพาทุกคนไปที่โรงพยาบาล โมริโอะเป็นหนึ่งในคนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่แค่หมดสตินะคะ ตำรวจกับทีมแพทย์พยายามยื้อชีวิตเขาไว้ แต่สุดท้ายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โมริโอะได้เสียชีวิตลงในโรงพยาบาล โดยไม่เคยได้สติกลับมาเลย เขาจากไปโดยไม่เคยได้รับโทษ และไม่เคยพูดคำขอโทษให้กับใครสักคน เรามาดูที่หลักฐานนะคะ ตำรวจค้นเจอหลักฐานว่าเขาวางแผนจะทำเรื่องนี้มานานแล้ว และน่าจะมีแรงบันดาลใจจากเหตุวางเพลิงครั้งใหญ่ในอดีต เพราะในห้องเขานะคะมีหนังสือพิมพ์เก่าๆ ที่เกี่ยวกับเหตุวางเพลิงเกียวโตแอนิเมชันในปี สองพันสิบเก้า แปะอยู่เต็มห้องเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยได้ยินเรื่องนี้นะคะ มันเป็นหนึ่งในคดีวางเพลิงที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น มีคนเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นถึง สามสิบหก คนเลยค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเคสนี้สามารถ discuss กันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย